สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP.automax นะครับ วันนี้พบกับ Mazda สอง Sky Active นะครับ ตัว สี่ ประตูนะครับ หรือ Mazda สอง DJ นั่นเองนะครับผมวันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับ เพื่อเสริมความหนึบนะครับ แล้วก็จัดทรง fitment ให้พอดีกับตัวล้อที่ลูกค้าใส่มาอยู่แล้วนะครับผม วันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัว Silver Neo Max วัน นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นโช้คระบบ monotube นะครับผมสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับ ปรับค่าแข็งอ่อนได้ สามสิบ ระดับนะครับ ตัวนี้ประกันยาวๆถึง สอง ปีเต็มนะครับอะไหล่ service มีครบทุกชิ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะครับในระยะเวลาประกัน สอง ปีนะครับ ถ้าเกิดตัวโช้คมีปัญหานะครับทำการเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ไม่มีการซ่อมนะครับผมนะครับ เราเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับผมนะครับ หลังจากหมดประกันไปแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับอะไหล่ service มีครบทุกชิ้นนะครับนะครับสำหรับ Mazda สอง DJ คันนี้นะครับ เป็นลูกค้าจากนนทบุรีนะครับผมเข้ามาให้ HP.automax เสริมหล่อจัดทรงเพิ่มความหนึบให้นะครับผมนะครับนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งปรับเซตไม่ต้องห่วงนะครับ เราปรับเซตตามสูตรของทางร้านนะครับ ได้ feeling หนึบกระชับนะครับ ไม่แข็งกระด้างแน่นอนนะครับสำหรับ Silver Neo Max วัน นะครับ ทางร้าน HP.automax ของเรานะครับผมค่อนข้างมีความชำนาญสูงในการติดตั้งปรับเซตนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเจ้า Mazda สอง ตัว สี่ ประตูนะครับ Mazda สอง DJ คันนี้นะครับ จะจัดทรงออกมาประมาณไหนนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ใช้รถตัวนี้อยู่นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ Mazda สอง Sky Active ตัว สี่ ประตูนะครับ หรือ Mazda สอง DJ ก็กันเองอ่านั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมลูกค้าใส่เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด มานะครับ ผมต้องการ fitment สวยๆกำลังดีนะครับ ใช้งานสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดโช้คสตรัทด้านหลังที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวปรับแข็งอ่อนด้านหน้านะครับ ที่ลูกค้าสามารถปรับแข็งอ่อนได้เองนะครับผมนะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ ที่ร้านเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าได้หลายท่านนะครับ ผมคือเราพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับ ถ้าจะมาดึกดื่นค่ำคืนแค่ไหนก็ติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เราติดตั้งเองปรับเซตเองพร้อมตั้งศูนย์ให้จบเองนะครับ เราดึงศักยภาพของโช้คออกมาให้ท่านได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมสมรรถนะภาพในการขับขี่สู่รถออกมาให้ท่านเต็มร้อยแน่นอนนะครับ เครื่องตั้งศูนย์ของเราก็เป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จับล้อเลือกเป็นแบบจับยางนะครับ เพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับ ในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะครับ ดังนั้นรถโหลดเตี้ยจัดทรงนะครับใส่โช้คสตรัทนะครับ ควรตั้งศูนย์เก็บทุกครั้งนะครับ เพื่อการขับขี่ที่ดีนะครับผมหลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์แล้วก็ออกไป test รถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งงานได้นะครับสำหรับ Mazda สอง Sky Active ตัว สี่ ประตูนะครับ หรือ Mazda สอง DJ นะครับผมลูกค้าใส่ล้อมาอยู่แล้วนะครับ ล้อลูกค้าใส่จะเป็นคอ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ดจุดห้า ออฟเซ็ต สามสิบห้า นะครับ ยางเป็น สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เพิ่มโช้คสตรัทนะครับ ตัว Silver Neo Max วัน นะครับ เพื่อจัด fitment ให้สวยๆรับกับล้อคอ สิบเจ็ด ที่ลูกค้าใส่มานะครับ เพิ่มความกระชับ เพิ่มความหนึบในการขับขี่ใช้งานให้มั่นใจขึ้นนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ จัดทรงที่หน้า ห้าสิบห้า เซนหลัง ห้าสิบหก เซนนะครับผมกับล้อคอ สิบเจ็ด ยาง สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม feeling หนึบหนึบกระชับกระชับนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับผมนะครับสำหรับคนที่ชอบความ firm นะครับ ชอบความอารมณ์แน่นๆ ขับแล้วรู้สึกกระชับนะครับ Silver Neo Max วัน ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เป็นโช้คระบบ monotube ที่ปรับแข็งอ่อนได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับ พร้อมประกันยาวๆถึง สอง ปีเต็มนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Mazda สอง DJ นะครับ Sky Active ตัว สี่ ประตูนะครับ ติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นพร้อมเซ็ตจัดทรงจบหล่อๆเนียนๆแบบนี้ที่ HP.automax นะครับผมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แฟนเพจ Facebook HP.automax เบอร์โทรนะครับ หรือเม้นถามทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ